การที่เราโปรโมทนะครับจ่ายเงินนะครับเมตาเขาก็จะนำส่งคลิปของเราไปสู่กลุ่มเป้าหมายได้ดีขึ้นนะครับ คือมันจะตรงจุดกลุ่มเรานะครับการโปรโมทก็ใช้เงินแค่นะครับ ถ้าเป็นคลิปตลกก็น่าจะวิวดีกว่า คลิปอย่างอื่นเนาะ คลิปคลายเครียดคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะทำให้เราเหมือนกับได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับคุณรัศมีบอกว่ามาส่งกำลังใจนะคะครับผมขอบคุณมากๆเลยกำลังใจเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการนะครับอยากได้นะครับคุณพี่รัศมีคนที่มีทักษะแบบนี้นะครับสักพักหนึ่งนะครับมันก็ได้รับคุณสมบัติอยู่แล้วนะครับผมว่านะครับทุกๆคนนะครับทุกๆคนสามารถทำได้หมดเลยนะครับ ฟังเสียง ทุกๆ30เอ้ยทุกๆ15วินาที สวัสดีครับ กาแฟกันวันนี้ โอ้ยสบายสบายสบาย สบายมากๆเลยครับเนี่ยฮะนวดได้ทุกที่เลย นะครับเขาก็ย่อมอยากได้เงินนะครับหมายความว่า ทุกอย่างมันคือธุรกิจนะครับถ้าทำธุรกิจแล้วไม่หวังผลกำไรก็ มันไม่ได้นะครับเพราะว่าทุกอย่างมันมีต้นทุนนะครับทุกคน บอกว่าเป็นที่ระบบของเรียวหรือว่าของ Facebook เขานะครับก็ รออยู่นะครับแต่ว่าเราก็จะไปทำ คลิปใหญ่แล้วก็ ต้องเอาเป็นแบบอย่างนะครับเพราะว่าเราเป็นช่องเล็กๆ <laughs> ยังไม่มี engagement นะครับ คือทำมาก็นานอยู่นะครับผมผ่านทุกคุณสมบัตินะ แต่รุ่มๆดอนๆนะครับรุ่มจะทำให้เราเหมือนกับได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับคุณรัศมีบอกว่ามาส่งกำลังใจนะคะครับผมขอบคุณมากๆเลยกำลังใจเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการนะครับอยากได้นะครับคุณพี่รัศมีโอ้ใช่เลยพี่ เรียวมันไม่ขึ้นเลยแล้วเราจะให้เราโพสต์เรียวได้ยังไงเนาะ ก็นี่ไงก็คือปัญหาที่มันเป็นอยู่อะครับ คือเรียวมันไม่ พี่บนไลน์นี่ดีมากๆเลยครับผมก็ชอบดูนะ แล้วก็มีเวลาถ้าเกิดช่วงไหนที่มีไลฟ์นะครับถ้าผม เปิดเข้าไปเจอก็จะเข้าไปสมัครงานแถวนั้นด้วยนะครับคือมันจะมีโรงงานที่เขาทำ เกี่ยวกับพวก อิเล็กทรอนิกส์นะฮะเคยไปแถวนั้นอยู่ ทั้งคลิปสั้นคลิปยาวใช่ไหมครับเราก็ไม่สามารถที่จะโพสต์คลิป อะไรได้เลยนะครับ ก็งงๆอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับคือระบบ เขาเป็นอะไรหรือเปล่า
เรียนหรือยังนี่นะฮะ ตัวหนังสือมันเล็กเนาะอ่านจะไม่ค่อยออกนะครับไม่ทราบรับชมจากที่จังหวัดอะไรนะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณมากเลย
บ่อทองหนองเสม็ดโอ้เคยไปอยู่ครับเคยไปอยู่ครับอำเภอบ่อทองอำเภอใหญ่มาก อำเภอใหญ่นะครับทางนั้นเขาจะแบบ มีเกษตรกรรมค่อนข้างเยอะเป็นไร่เป็นอะไรนะครับเป็นไร่
เพื่อที่จะมาทักทายเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณมากๆคุณลุงนภาที่ ส่งหัวใจให้
เจอเลยนะครับบางทีเรารีมิกคลิปคนอื่นนะครับ มันไม่ขึ้นเลยนะครับโอ้เป็นเหมือนกันเหรอครับผมจะได้สบายใจเนาะเพราะว่าเอ๊ะทำไมผมไม่เห็น
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ น่าจะสมควรแก่เวลาแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันเกินเป้าหมายที่เราตั้งไว้
ผลไม้ที่ ถ้าทางตะวันออกกลางเขาก็นิยมกินนะครับพวกอินทผลัมเพราะว่า แต่ผมเคยได้ของฟรีมานะที่ วันนี้ก็จะไลฟ์สัก20นาที25นาทีก็พอนะครับเพื่อเป็นการเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องนะครับผมไลฟ์นี่ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยที่แวะเข้ามานะครับ คือทำตรงนี้มันจะต้องแบบอาศัย ความอดทนนะครับความอดทน
คือมันไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์บางคนเขาก็ไลฟ์บ่อยนะครับไลฟ์บ่อยๆทั้งวันยิ่งดีนะครับผมว่า คือหนึ่งนะการไลฟ์เนี่ยมันเป็นการที่เปิด
นี้โพสต์ภาพนิ่งได้แล้วก็ไลฟ์สดได้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเอาคลิปยาวที่เราไปดูในช่องแดชบอร์ดอะไรประมาณนี้ไปค้นโพสต์ได้แต่ว่า มันเหมือนกับ มันไม่อยู่ในคลังนะครับ แล้วก็คลิปเรียวนะครับ ต้องไปโพสต์
เป็นการเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่อง นะครับ เพื่อให้ engagement ของเรามันดีขึ้นนะครับเพราะว่าการที่เราออกมาไลฟ์สด
เขาขายกันอยู่แล้วดีอยู่นะครับ สู้สู้ต้องมีสักวันเนาะ
เดี๋ยวผมเดินแป๊บเดียวนะครับผมไปเอากาแฟครับ
ก็ เป็นมาแบบนี้รู้สึกคลิปเรียวนี่เป็นมานานแล้วประมาณเกือบเดือนหรือ2 เดือนครับ สวัสดีครับคุณพี่รำไพสวัสดีครับ สวัสดีนะครับล้าๆไปแล้วก็ นานๆจะมาโพสต์ทีอะไรประมาณนี้นะครับทำให้ช่องเราไม่เติบโตนะครับ ผมว่าเราต้อง นี่แหละครับ ครีเอเตอร์แบบเรานะครับ ถ่ายรูปเยอะๆนะครับถ่ายคลิปเยอะๆนะครับเราควรที่จะมีพวก SSD นะเพื่อนๆทำแบบนี้หรือเปล่านะครับแต่ผมก็เห็นหลายๆคนนะเขาก็ทำกันแบบนี้แหละ ช่องใหญ่ๆเขาก็ออกมาไลฟ์สดนะครับเพื่อนๆ คือเขาไม่ได้ทิ้งการไลฟ์สดนะ รอที่ระบบอย่างเดียวเลยตอนนี้ก็คือแบบ แต่ว่าตอนนี้คลิปเรียวเริ่มโพสต์ได้แล้วแล้วก็คลิป stream ก็เริ่มโพสต์ได้แล้วนะครับ ตอนช่วงสัปดาห์ที่แล้วนี่โพสต์ ต่อสู้นะครับเขาเรียกว่า ต้องพยายามใช้ความพยายามไม่ใช่การต่อสู้นะมันต้องใช้ความพยายามนะครับใช้ความพยายามในการทำนะครับให้มันดีขึ้นนะครับ พุ่งพุ่งพุ่งอย่างเงี้ยฮะ เรามีรายได้เดือนละประมาณไม่ต้องเยอะครับเดือนละ 20,000 30,000 อย่างเงี้ยฮะอยู่ได้แล้วครับเพื่อนๆอยู่ได้แล้วอยู่ที่บ้านเราสบายๆไม่ต้องวุ่น ทางรถเขาน่าจะกิน แต่ถ้าเป็นแห้งๆเนี่ยมันเขามากินกับน้ำชานะครับ ทางรถเขาถือว่าเป็น ขอบคุณมากๆเลยสวัสดีครับทักทายนะครับทักทายนะครับ ทักทายครับทักทายครับทักทายทุกๆคนเลยขอบคุณที่แวะเข้ามานะครับขอบคุณที่แวะเข้ามา เป็นอะไรที่ผิดปกตินะครับเพราะว่าระบบมันก็ยังไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับคุณพี่บัวไหลเพราะว่าในช่องเรียวผม จริงๆเรียวนี่ผมได้ ทำต่อไป เพื่อความสำเร็จของพวกเรานะครับเพราะว่าการทำตรงนี้บางคนก็จะมองว่าเราเป็นคนตลกเป็นคนที่การสื่อสารหรือว่า ภาพของ การดูแลทุกๆคนให้เสมอกันนะครับ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่า เขาอยู่เป็นระดับหนึ่งนะครับมันอยู่ยากนะครับ ก็มันจะเห็นโลโก้ไม่ดี ต้องหันอันที่ไม่มีโลโก้ขึ้นมา นี่คุณมารีรัตน์นะครับไม้แก้วนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่แวะเข้ามาทักทายนะครับ เป็นผู้จัดน้องใหม่นะครับช่องยังไม่โตนะครับคุณ เกือบ4แล้วนะครับ ดีมากเลย อ่ะลองดูสิ อย่าเกรงนะครับไม่ต้องเกรงก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันหายไปไหนอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ได้หายไปนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจ แรงใจให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ หรือเปล่านะครับถ้าเขาดันเราเราก็ประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนะครับ อันนี้ผมเพิ่งได้เครื่องเล่นใหม่มานะครับ เนี่ยครับ
ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ได้มานั่งดูนาฬิกาด้วยกันนะครับขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับวันนี้ก็น่าจะจบไลฟ์ไว้ที่
มานั่งดื่มกาแฟยามเช้านะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากนะครับเช้าๆมาผมก็ เนี่ยครับมีกาแฟสักแก้วหนึ่งก็อยู่ได้แล้วครับไปถึงเที่ยงแล้วค่อยกินข้าวนะครับ ตัวเองนะครับก็ถ้าไม่มีใครชมเราเราก็ต้องหาเพื่อนมาชมนะครับเพื่อนๆ <laughs> นะครับระบบ AI นะครับ ขอบคุณดีแล้วก็ ต้องเอาเป็นแบบอย่างนะครับเพราะว่าเราเป็นช่องเล็กๆยังไม่มี engagement นะครับ คือทำมาก็นานอยู่นะครับผมผ่านทุกคุณสมบัตินะ แต่รุ่มๆดอนๆนะครับรุ่มที่ Instagram นะครับไปโพสที่ Instagram แล้วก็ให้มันลิงก์มาที่นี่แต่ไม่รู้ว่า มันจะสร้างรายได้ได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือว่า สงสัยนะครับว่ามันกำลังใจให้นะครับ วันนี้ผมอยู่บ้านนะครับพี่ศิรนัยนี่ครับผมได้ไอ้นี่มานะครับเป็น เขาเรียกว่าอินทผลัมหรือเปล่าครับ น่าจะใช่เนาะคุณพี่ศิรนัยลูกขึ้นนะครับเพราะว่ามันติดแดงหมดเลยครับ <laughs> ทุกช่องเลยนะครับก็ เราจะทำยังไงดีวิธีการเดียวนะครับที่จะทำให้ช่องเราเร็วขึ้นแรงขึ้นนะครับคือการไลฟ์สดยากเลยครับเนี่ย <laughs> เป็นลูกสดนะครับ ผมก็ไม่ค่อยกินหรอกครับเพราะว่ามันตอนนี้มันแข็งแล้วมันเคี้ยวลำบากนะครับ <laughs> แต่นี้มันจะเริ่มนุ่มสมี วันนี้ตอนเช้าก็ตื่นมาประมาณ 7-8 โมงนะครับก็ วันนี้ต้องไลฟ์สดสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าอยากจะให้ engagement ในช่องเรามันดี
ช่วงนี้ฝนไม่ค่อยมีแล้วนะครับ น่าจะซาซาไปแล้ว เดือนที่แล้วนี่ฝนตกทั้งเดือนเลยนะครับ โอ้เดี๋ยวให้
นุ่มแล้วครับเริ่มนุ่มแล้วครับนี่ฮะใหญ่มากเลยครับคุณพี่ <laughs> เนี่ยลูกแค่เนี้ยฮะแต่ลูกมันป้อมๆเนาะมันมาจาก อันนี้ลูกมันมาจาก การ
นะครับที่นี่
แต่ทางภาคใต้น่าจะ มีเหมือนกันเนาะน่าจะมีเหมือนกันนะครับคุณพี่ธีรนัยใช่ไหมครับน่าจะมีเนาะ แล้วก็ทางโน้นเขา
ผ่านไปกี่นาทีแล้ว15นาทีแล้วมั้งครับ ที่ไลฟ์สดนะครับ โอ้19นาทีแล้วนะครับเพื่อนๆไลฟ์ไปไลฟ์มาก็จะคิดอะไรที่ไม่ใช่บวกนะครับก็จะเป็นคนคิดลบนะครับ คือทุกคนในโลกนี้ไม่มีใครเป็นบวก 100% นะครับเขาจะมีความเป็นลบอยู่ค่อนข้างสูงนะครับเราจะต้องต่อสู้กับความรู้สึก
ไม่มีอะไรเสียนะครับ กล้าที่จะออกมาไลฟ์สดนะครับผมเองก็ไม่กล้านะตอนแรกที่ผมอายมากๆเลยนะครับพูดก็ไม่เป็นนะครับมาไลฟ์สดแบบนี้นะครับกลัวก็กลัวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ
นะครับ
อันนี้ไม่ ยิ่งถ้าเป็นคลิป อะไรนะ คลิปรีมิกเนี่ยไม่มีเลยนะครับไม่เจอเลยครับ คลิปรีมิกที่เราโพสต์ไปเนี่ยไม่
อ๋อได้อยู่มั้ง เพราะว่าถ้า ใส่นี่เสียงมันจะดีกว่าเสียงมันจะดีกว่า ไม่ได้
นะครับก็เลย ไม่ได้อ๋ออยู่สปป.ลาวนะครับทางอุบลครับโอ้เยี่ยมเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับพี่น้องชาวลาวชาวไทย
ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ว้ายเล็บจะหักนะครับเพื่อนๆเล็บตัวนี้ เมื่อคืนโพสต์คลิปไปหลายคลิปเลยนะครับ เป็นคลิปที่ไปเดินตลาด เดี๋ยวลงไลฟ์เสร็จก็จะไปอาบน้ำนะครับแล้วก็คุณพี่อ๋อไม่ใช่คุณพี่ช็อกโกแลตขมครับ ภูสิงห์สวยมากเลยนะครับผมเคยไป ภูสิงห์นะครับมันจะไปหย่อนทาง อาจจะเข้ากันทรลมแล้วนะ10 นาทีแล้วเพื่อนๆนี่ขนาดไม่ได้ทำอะไรนะเวลามันเร็วมากเลยครับ รู้สึกตื่นมาเช้านี้รู้สึกสดใสนะครับสดชื่นมากๆเลยเพราะว่า เมื่อวานนี้เราได้กิน เป็นยังไงบ้างนะครับ สบายดีเนาะไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับ สบายดีนะครับคุณพี่ธีรนัย วัฒนธรรมเบิงหมอลำไปจังซั่นนะฮะคือ ความรู้สึกว่าเฮาอายุหลายขึ้นเฮาก็สิโหยหาเรื่องเล่าเก่าๆประมาณนี้ <laughs> คือมันเป็นงามแห้งแล้วก็ ภาพออกมาแบบว่าเป็นวัฒนธรรมบ้านเฮานะครับแบบว่า โอ้ยแบบ งดงามงดงามอีหลีงดงามอีหลีแล้วก็แบบ
ถ้าเกิดว่าค่าการเข้าถึงเรามันเยอะขึ้นนะครับAI มันเขาจะเห็นเรานะครับจำเราได้เขาก็จะดันเรานะครับวันไหนที่ AI ดันเรานะครับเราจะรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับเวลาเราโพสอะไรไปนะฮะ นวด เวลาเราเมื่อยๆครับมันสะเทือนมากเลยเห็นไหมเห็นไหม ขนาดเสียงพูดเรายังสะเทือนเลย
ทุกๆ15นาทีเขาก็จะดังแบบนี้นะครับ ทุกๆเหมือนเขาจะรายงานเวลาว่าตอนนี้ได้เพิ่นแล้วก็อุ้ยมาคลิปหนึ่งอ่ะคลิปที่ส้น พวกส้นเยอร์นะฮะเผาเยอร์นะฮะเพิ่นล่ำ เซาเผาเยอร์หรือว่าซวยคุณพี่อ๋อไม่ใช่คุณพี่ช็อกโกแลตขมครับภูสิงห์สวยมากเลยนะครับผมเคยไป ภูสิงห์นะครับมันจะไปหย่อนทาง อาจจะเข้ากันทรลมแล้วนะ
แค่หลักร้อยนะครับนิดเดียวเองนะครับในการที่จะทำให้ช่องของเราเติบโตก็มีหลายวิธีนะครับที่จะทำให้ช่องเราเติบโตใช่ไหมครับเราก็ต้อง การทำทุกอย่าง
33 นาทีไม่น่าเชื่อว่าเราสามารถไลฟ์มาได้ถึง33 นาที <laughs> โอ้ย มาเขาก็เฮ้ยพอตอนดึกเขาจะปิดประตูหมดเลยนะครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกอุ่นใจนะครับ ในการที่เรามาพักเพราะว่าบางทีเราไปพักที่ ตามโรงแรมต่างๆนะครับมันก็มีเครื่องนี้นะครับ32 ปีแล้ว
แม้ว่าจะมีแพลตฟอร์มอื่นขึ้นมา ดีกว่าเร็วกว่าดังกว่านะครับแต่ว่ายังไงยังไงนะครับผมว่า Facebook ก็ยังคงอยู่นะครับเพราะว่า มีเรื่องแปลกๆนะครับ ของ โปรไฟล์อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับในเรื่องของ มีความผิดปกตินิดนึงนะครับในเรื่องของ
ฤดูฝนแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะแบบ สัญจรไปมาก็จะลำบากนิดนึงนะครับ เพื่อนๆทำอะไรอยู่บ้างนะครับอยู่ที่จังหวัดอะไรบ้างนะครับ ก็ ในช่อง วิดีโอหรือว่าช่องเรียวของผมก็ยังเปิดดูไม่ได้ดีมากครับ คนดูแก่เยอะแล้วก็คนติดตามเยอะอย่างนั้นนะฮะโปรไฟล์อย่างนั้นถึงจะได้เงินนะครับ แต่ถ้าโปรไฟล์หลักหมื่นเงี้ย เนาะ เฮ็ดไว้ นะครับก็เลย ได้ฮู้เนาะได้ฮู้จัก ว่าบ้านเฮาน่ะมีหยังดีๆหลายอย่างเด้อคุณพี่ช็อกโกแลตขม มานั่งอยู่ในล็อบบี้โรงแรมครับเพื่อนๆนะฮะ เขาจะมีรูปเก่าๆไว้ให้เราดูนะครับตรงนี้ก็จะเป็น
ได้มาก่อน stream ด้วยซ้ำนะครับตอนที่ผมเริ่มทำใหม่ๆนู่นนะฮะ ที่เริ่มทำที่เขากำลังยุคที่บูมบูมนู่นแหละครับผมก็เริ่มทำ ลงคลิปลงอะไรนะครับช่วงปลายๆแล้วนะฮะ สักประมาณ
จะถึง8 โมงเช้านะครับมันก็จะดัง นะครับ อีกสักครู่นะครับเพื่อนๆอีกสักครู่นะครับคุณพี่ช็อกโกแลตคุณพี่
แล้วก็ ต้องเอาเป็นแบบอย่างนะครับเพราะว่าเราเป็นช่องเล็กๆยังไม่มี engagement นะครับ คือทำมาก็นานอยู่นะครับผมผ่านทุกคุณสมบัตินะ แต่รุ่มๆดอนๆนะครับ
ตอนนี้ก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งนะครับจะเป็นอีกมันมีหลายทรงแหละผมเห็นอยู่นะ ผมเคยเห็นอยู่แวบๆ แต่ว่าถ้า
เรา ตอนนี้ผมก็ หันไปทำเพจด้วยนะครับ เพจ คู่กับอันนี้แหละครับคู่กับ Facebook อันนี้แหละครับก็คือเป็นเพจ อันนั้นจะเป็นสม
ทุกๆ15 นาทีเขาก็จะดังแบบนี้นะครับ ทุกๆเหมือนเขาจะรายงานเวลาว่าตอนนี้ได้
พวกนี้นะครับมันทำให้เราทำได้ยากนะครับเพราะว่า มันจะต้องคิดคอนเทนต์อะไรต่างๆนะครับมันค่อนข้างที่ ต้องวุ่นวายนะครับก็เอาที่เราถนัดดีกว่านะ
ในแนวคลิป ชีวิตประจำวัน มันจะได้แบบว่าไม่ขัด กับเขาเรียกว่าไม่ขัดกับ วิถีแล้วก็
ให้ทำเรียวนะฮะ โพสต์ยังไงก็ไม่เจอนะครับมันไม่สามารถโพสต์ได้นั่นแหละครับคือ ไม่สามารถโพสต์ออกไปได้นะครับโพสต์ออกไปก็จะหายนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ กาแฟยามเช้า เดี๋ยวลงไลฟ์เสร็จก็จะไปอาบน้ำนะครับแล้วก็รู้สึกอบอุ่นจริงๆเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆที่แวะเข้ามาอันนี้ก็ไลฟ์มาถึง40นาทีแล้วนะครับ ก็ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับวันนี้ก็
อันนี้ไม่ ยิ่งถ้าเป็นคลิป อะไรนะ คลิปรีมิกเนี่ยไม่มีเลยนะครับไม่เจอเลยครับ คลิปรีมิกที่เราโพสต์ไปเนี่ยไม่
สวัสดีครับ กาแฟกันวันนี้ ขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นที่เราลืมไปแล้วก็มันเป็นเรื่องจุกเล็กน้อยนะฮะมันเป็นเรื่องที่บางทีเราไม่คาดคิดนะฮะปัญหามันเกิดขึ้นได้ตลอด ตรงนี้ดีกว่าครับ อุ้ย ตรงนี้จะดีกว่า
คอมเมนต์มีการ ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนนะครับที่คอมเมนต์ที่กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับมันก็จะทำให้ AI เขาจดจำเราได้นะครับอันนี้ผมก็จำมาจาก ยืนยัน ของพี่ก็หายเป็นกันทั้งหมดแต่อยู่หน้าช่องหลักของเรา เขาคงจะปรับใหม่โอ้ครับผม โอ้ยรู้อย่างนี้ค่อยสบายใจหน่อยนะครับคือตอนแรกที่คนที่ชอบส่งดาวให้นะครับเขาก็จะส่งดาวให้เราสักดวงสองดวงอย่างเงี้ยครับ อันนี้เราก็จะรู้ได้ด้วยตัวเองเลยว่าอันนี้เราโดนดันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
จะดูคลิปให้เรานะครับ ถ้าเป็นเพื่อนที่ เราไปแลกมานะครับ อ้อยอยู่นครปฐมค่ะอ๋อครับผมอยู่แถวไหนครับนครปฐม อ๋อได้อยู่มั้ง เพราะว่าถ้า ใส่นี่เสียงมันจะดีกว่าเสียงมันจะดีกว่า ไม่ได้
มีคนมาดูเราเยอะขึ้นนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นหนทางหนึ่งเนาะในการทำช่องของเราให้เติบโตแต่ไม่เป็นไรครับไม่มีคนดูแต่เราก็ให้ AI เขาดูเรานะครับเพราะว่า กาแฟสักแก้วหนึ่งยามเช้าๆก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะครับสวัสดีนะครับใครที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ถ้ารับชมนะครับก็เหมือนการลงทุนนะครับ ถ้าเราไม่ลงทุนนะครับ มันก็ไม่ได้นะครับคือเหมือนธุรกิจนะครับเพราะว่าเขาทางเมตาเขาก็ทำธุรกิจ
บางหรือยังนี่ฮะ ตัวหนังสือมันเล็กเนาะอ่านจะไม่ค่อยออกนะครับไม่ทราบรับชมจากที่จังหวัดอะไรนะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณมากเลยเพื่อที่จะ เป็นการเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่อง นะครับ เพื่อให้ engagement ของเรามันดีขึ้นนะครับเพราะว่าการที่เราออกมาไลฟ์สด
มันจะมาอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ทั้งหมดจากอ๋อเหรอ ผมงงมากเลยอ่ะมัน งงๆนะครับ ก็ ขอให้มีความสุขนะครับขอให้มีความสุขแล้วก็ขอให้ happy นะครับ happy สุขสมหวังกันทุกคนเลยนะครับ ตรงนี้
เป็นโรงแรมที่มาพักนะครับเพื่อนๆ เคยถ่ายให้เพื่อนๆดูหลายครั้งแล้วนะครับ
ออกมาไลฟ์นะครับออกหน้ากล้องนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนาะเป็นการฝึกตัวเองนะครับในการไลฟ์สดนะครับเพื่อนๆเพราะบางที
รอเนาะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับตอนนี้ก็ ทำใจสบายๆไปแล้วกันเนาะค่อยๆทำไป <laughs> คุณพี่ลำไพเป็นเหมือนกันเหรอ ให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันหายไปไหนอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ได้หายไปนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจ แรงใจให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ
ยืนยันตัวตนนะครับเพื่อให้ระบบของ Meta เขาจดจำเราได้นะครับเขาก็จะเปิดค่าการมองเห็นให้เราเช่นเดียวกันนะครับ
มันก็จะ ดันคลิปเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยให้คลิปเราไปให้เพื่อนๆได้เห็นบ้างอะไรประมาณนี้นะครับก็คืออันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวที่ผมทำอยู่นะครับก็ไม่รู้ว่า ทางนู้นเขาน่าจะกิน แต่ถ้าเป็นแห้งๆเนี่ยมันเขามากินกับน้ำชานะครับ ทางนู้นเขาถือว่าเป็น
พอดีเรากินแก้วมังกรไป 2-3 ลูกนะครับ ก็ ลืมไปเลย เผื่อได้รู้จักกันเนาะเผื่อได้ ยังไงก็ คือแบบ เจอคนที่อยู่นครปฐมเหมือนกันนี่ก็มีความสุขนะครับ
แล้วก็ ที่ผ่านมาก็คือว่ามันเจอปัญหานิดนึงนะฮะเจอปัญหาว่า แวะมาส่งกำลังใจครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับคุณพี่บัวไล บายบาย
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเรานอนกับเขามานานแล้วนะครับเราก็ รู้สึกคุ้นเคยนะครับรู้สึกคุ้นเคยเวลาเรามานอนก็รู้สึกอบอุ่น และอย่างหนึ่งมันก็ปลอดภัยด้วย
เราก็จะมีกำลังใจทำต่อนะครับเพื่อนๆ เอาละครับ <coughs> เราก็ไลฟ์มาถึงนาทีสุด
โปรไฟล์ของคุณพี่เชฟกระทะห้างเนี้ยอันนั้นผมเชื่อนะว่าพี่แกได้จริงๆเพราะว่า ยอดวิวแกเนี่ยแบบดีมากๆเลยนะครับคลิปหนึ่งก็ตลอดนะครับเราจะได้ไม่เคอะเขินนะครับเพื่อนๆ ไม่ทราบเสียงเป็นยังไงนะคุณ ธีรพร
ครับ ยากมากที่จะเติบโตนะครับผมเห็นหลายๆช่องแล้วถึงจะช่องใหญ่ช่องโตยังไงเขาก็ยังหลอกมาไลฟ์สดอยู่นะครับ เพราะว่าเขารู้แล้วว่าการไลฟ์สดเนี่ยมันดีนะครับ ตั้งแต่ช่องมันติดแดงนะครับมันก็ จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดีขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับก็คือเราไม่เร่งร้อนนะครับไม่เร่งร้อนครับคุณพี่ธีรนัย เนี่ยฮะ เป็น เขาเรียกว่าอินทผลัมนะครับลูกใหญ่มากเลยนะเริ่มนิ่มแล้วครับเนี่ยฮะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทักทายเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับ เช้าวันอาทิตย์อันสดใสนะครับวันนี้ ใหม่ๆแล้วมันได้ประมาณเกือบ 80นะครับมันจะถึง100อยู่แล้วนะครับแล้วมันหายไปเฉยๆเลยนะครับ แล้วก็เพิ่งกลับมาเนี่ยนะครับ แล้วก็โบนัสนี่ก็เพิ่งได้นะครับเพิ่งได้ก็เพิ่ง โอ้ยสบายสบายสบาย สบายมากๆเลยครับเนี่ยฮะนวดได้ทุกที่เลย
ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะครับชีวิตเราก็ผ่านมาถึงวัยเลข5แล้วนะครับผมนี่วัยเลข5แล้วนะครับอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นวัยเลข3นะครับ <laughs> คุณพี่ช็อกโกแลต อันนี้ผมวัยเลข
เราก็เป็น creator ด้วยกันนะครับเป็น creator ด้วยกันเราก็มีแต่ เขาเรียกว่าอะไรสัมพันธไมตรีเนาะมีแต่ความ อยากปรารถนาดีให้ทุกคนได้ประสบความสำเร็จเพราะว่า
เช้าแล้วมัน อากาศดีนะครับวันนี้ อากาศดีมากๆเลย
ทางโน้นเขาน่าจะกิน แต่ถ้าเป็นแห้งๆเนี่ยมันเขามากินกับน้ำชานะครับ ทางโน้นเขาถือว่าเป็น